สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมอืมหกสิบเจ็ด นะครับนะ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็แนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับลาวสามัคคีนะครับผมเนาะก็ผมให้ศูนย์กับสี่ไปนะครับผลที่ออก เก้า สี่ หก สี่ เก้า นะครับพี่ศูนย์ไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับ เด้งบนเด้งล่าง ส่วนสายเจาะของเราเข้าไปที่ สี่ หก ตรงๆนะครับ นี่เลย สามตัวก็ผิดเลขศูนย์กับเลขเก้านะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกสาม สาม ศูนย์กับเจ็ด สามนะครับ ของเรานี่หลักเจ็ดก็ให้นะครับก็เน้นนะครับศูนย์ เจ็ด หก เจ็ดแต่ก็ออกเจ็ด สามเนาะหกไม่มานะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามศูนย์นะครับ ส่วนเรา vip ให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออก ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับอันนี้ของเราก็ตัวเจาะไม่มานะครับเนาะตัวเจาะไม่มา อืมพี่ๆดูดิ เนี่ย ใครรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ เจ็ดศูนย์นะครับก็คือ ในรอบเนี้ย ตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะครับพี่เนาะเลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับของเรายังดียังมาสายรูดนะครับก็ใครมีโชคเมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายรูดสายเจาะเนาะ ส่วนแนวทางนะครับค่ำคืนนี้ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้เช่นเคยสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้ลาวสามัคคีผมให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับผม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้านะครับสามตัว ห้า หนึ่ง เก้านะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ vip นะครับ ผมได้เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับผม ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ดนะครับสามตัว เก้า ห้า เจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ลาว vip ได้เลขสองแล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ดนะครับ หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด สามตัว หกสองศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ